ก็สนุกกันต่อแล้วกันเนาะสำหรับเพลงวัยเราๆทั้งนั้นเลยนะฮะต้องบอกอย่างนี้20ต้นๆ <laughs> มา เอ้าเอ้าเอ้าด้านหลังยังอยู่ไหม พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริม น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังแต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวเหมือนดังอมวย ยิ้มก็หวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจีบ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โอ้แม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย วัยรุ่นขอดูใครโบกมือขอให้สวยขอให้รวย โอ้ ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าหยี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน50โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ50ดูสิยังแจ๋ว ขอบคุณครับขอบคุณครับผมสำหรับแดนเซอร์ด้วยนะครับก็ทุกๆคนด้วยที่เป็นกำลังใจให้
น่ารักอีกแล้วอ่ะ ขอเสียงกรี๊ดอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
เอ้สมัยก่อนนะพี่ติดตามสมัย
อุ้ย
AF เนี่ยเขาเป็นพ่อกระรอกน้อย
ครับผม
ใช่แล้วมีไม่เยอะ
และตอนนี้เป็นกระรอกใหญ่หรือยังฮะ
ตอนนี้เหรอฮะโอ้ยยังน้อยอยู่
ฮะ
เออ
<laughs> ยังกระรอกน้อยอยู่
น้อย
ใช่ ตอนนี้อ๊อฟมีผลงานอะไรมาฝากบ้างครับ
ตอนนี้นะครับก็จะมีละคร2เรื่องด้วยกันนะครับผมที่อยากให้ติดตามบอกได้เลยว่าเมื่อกี้มีคนส่ง
ครับ
Instragram มาให้ดู
Instragram เลยนะโอ้
Instragram มาให้ดูเลยครับผมว่าไปดูช่องเก้าด่วนเลย on แล้ว on แล้วทุกวันเสาร์เวลา
อ่า
สองทุ่มครึ่ง
โอ้โห
นะ
เรื่อง
ก็เลยแบบเฮ้ยจะเสียดายดีไหมเนี่ยที่ไม่ได้ดูแต่คิดดูแล้วไม่เสียดายดีกว่าเพราะว่าคิดถึงคนไทยรัฐทุกคนครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะ ดูเนี่ย
ครับผมก็ติดตามได้เลยช่อง 9 ครับผม
นี่ภาษาโฆษณาเขาเรียกว่า tie-in สินค้านะ
tie-in นะ
นี่ tie-in นิดนึงนะ
ครับผมกับละครอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้กำลังถ่ายอยู่ซึ่งก็มาจากกองเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผมก็ชื่อเรื่องลูกสาวพ่อมด
ครับ นี่อ๊อฟคนเดียวไม่ได้น้องเปาครับเปาวลีเชิญมาบนเวทีได้เลยเปาครับเชิญเลยครับ
นะ เปาเปา
สาวสวยอีกคนนึงนะคะ
ขออนุญาต มาเลยครับ นะ
น้องเปายังไม่มานะครับไปส่งเกจิที่รถนะฮะ
มา ยังไม่กลับ
อ๋อเหรอ
ยัง
นี่สองท่านนี้นะเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ลูกทุ่งเลยนะ
ใช่
โอ้ขอบคุณ
เอาว่าอย่างนี้เลยนะเมื่อกี้เนี่ยอ๊อฟเขา tie-in สินค้าไปแล้วนะครับเปามีอะไร
อ่าฮะ
เป่ามากเป่ามาก
มาฝาก พี่ๆน้องๆชาวไทยรัฐบ้างครับเปาครับ
ค่ะก็
ผลงานผลงานผลงาน
ผลงานอ๋อ
ผลงานไปไม่เป็น
ก็ผลงานนะคะ ตอนนี้กำลังทำซิงเกิลใหม่ค่ะก็กำลังเตรียมตัว
โอ้
แล้วก็ตอนนี้กำลังฝึกรำลิเกอยู่จะมี
อย่างนั้นเลย
ละครเร็วๆนี้
โอ้
ใช่จะไปทางลิเกแล้ว
ก็ต้องติดตามนะ
รอติดตามนานไหมอะนานไหมจนกว่าจะได้ดูอยากดู
ก็ใกล้จะเปิดกล้อง
อ่า
ใช่
ดูซิว่านะครับจากเจ้าแม่ลูกทุ่งจะไปทางลิเกอย่างไร
ค่ะ
นะครับ
น่าทำได้อยู่แล้ว
เป็นกำลังใจให้ด้วย
เดี๋ยวเชิญนะครับเดี๋ยวรับของที่ระลึกจากทางไทยรัฐนะครับ
ค่ะ ค่ะขอเชิญคุณจิตสุภาวัชรพลนะคะมอบของที่ระลึกให้กับน้องเปาและก็น้องอ๊อฟนะคะ
เชิญครับ นะใครชอบลูกทุ่งต้องห้ามพลาดเลยนะทั้งสองท่านเลยนะครับ
ใช่ขอเสียง ใช่ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้บริหารไทยรัฐทีวีของเราด้วยค่ะ
เชิญเลยครับ
ขออนุญาตแทรกระหว่างรอคุณนิกขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
บอกนะครับของรางวัลยังมีอีกเพียบเลยแจกไม่ทันนะครับที่
เยอะมาก
ทีวี ไมโครเวฟมีเครื่องเตารีด อิเล็กทรอนิกส์ไอโฟนที่มีเงินรางวัล 10,000 บาทตั้ง2รางวัล ยังอีกตั้งเยอะแยะเลยครับแจกไม่ทันจะเพิ่งกลับนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณติ๊กด้วยนะคะ
ขอบคุณครับอ๊อฟและเป่าด้วยนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็เดี๋ยวช่วงนี้เป็นช่วงไฮไลท์แต่ว่าก่อนที่เราจะชม VTR นะครับ
ค่ะพี่ดำ
ขอเชิญทุกคนกลับไปนั่ง